ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย คนโบราณเขาสอนไว้เสมอเลย สอนลูกสอนหลาน ปู่ย่าก็สอนพ่อสอนแม่ พยายามดูแลลูกให้ดีนะลูก สอนลูกให้ดีนะ เอาใจเอาใจใส่ลูกหญิงลูกชายให้ดี ต่อไปจะได้ไม่ลำบากไม่ทุกข์ยาก คนผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็พยายามสอนอย่างนี้ ด้วยความรักลูก ดังที่โบราณเขาบอกมีลูกเหมือนปลูกโพ เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพา ก็ให้ปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อไปใหญ่โต เป็น ต้นไม้ใบหนา นกกาก็ได้อาศัย เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกต้องภาคภูมิใจว่าเออเราเลี้ยงลูกมา ลูกเราเป็นคนดีเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีดังกล่าว ดังคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่า ยามมีจิตหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเหนื่อยกายหวังเจ้าเฝ้ากายา ยามเรียกหาหวังเจ้าเฝ้าใกล้ตน มีลูกหวังอย่างนี้ทั้งนั้น ปรารถนาอย่างนี้ทั้งนั้น เหมือนเจ้าภาพ ผู้มีความเมตตาเอื้ออาทรตลอด คุณแม่มณีหงิมรักษา อายุ จะร้อยปีแล้ว เหลืออีกประมาณ สี่ห้าเดือนก็ถึงร้อยปีแล้ว แก่ชรามาก สังขารแก่มากเหนื่อยอ่อน แม่ชลิแม่ มณีหงิมรักษาเป็นคนมีบุญ เลี้ยงลูกหลายคน ลูกทุกคน เป็นอาจารย์บ้าง เป็นหมอบ้าง เป็นพยาบาลบ้าง เป็นนัก บริหารจัดการบ้าง ทุกชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าทุกคน แม้อายุ เจ็ดสิบกว่า ก็ดูแลแม่ เอาใจใส่แม่ ทุกขั้นทุกตอน แม่ชอบอาหารอะไร ทำอะไรทำให้ทุกอย่าง ยิ่งไปกว่านั้นก็ อันไหนที่สกปรกเลอะเทอะ ลูกทุกคนไม่มีความรังเกียจ เพราะ แม่เลี้ยงมาดี ทำความสะอาด และทุกอย่างนั้น ต้องเรียบร้อยดูดีโดยประการทั้งปวง ไม่อับไม่ชื้น อาหารการเป็นอยู่ก็ดูแลอย่างดี นอกจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องช่วยหายใจหลายๆอย่าง ลูกดูให้หมด มันเป็นไปตามคำโบราณจริงๆมีลูกเหมือนปลูกโพเมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพาดังกล่าว ในนามของคณะสงฆ์วัดไตรมิตรวิทยาราม ตามโครงการ อู่ข้าว อู่น้ำ อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด อนุโมทนาขอบคุณแทนคุณแม่มณีงิมรักษา ที่ลูกทุกคน รักเคารพเทิดทูนบูชา และสำคัญที่สุดก็คือว่า ทำบุญให้แม่เสมอเสมอ อยากให้แม่ เป็นร่มโพล่มไทร อย่างนี้ ยาวนาน สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตุมาวินาสันตุ อายุวันโนสุขัง พลัง